และสินค้าคงเหลือมักจะมีคำนี้เข้ามาเล่นกับเรานะครับฝากขายครับ ขอให้สังเกตนะครับ มันจะมีเรื่องของการฝากขายด้วยเท่าที่ผมเจอข้อสอบมาถ้ามีสินค้าคงเหลือจะมีฝากขาย เราเอาของไปฝากกับเรารับฝากเวลาเราของไปฝากสินค้าเป็นของเราในสต็อกนะครับแม้ว่าจะกระจายอยู่ทั่วประเทศก็ตามนะครับหรือกรณีรับฝากแม้เราจะรับมาก็ตามไม่ได้ถือเป็นสินค้าของเราเราก็ไม่ควรมานับเป็นสินค้าคงเหลือดังนั้นการฝากขายนี่ต้องเป็นประเด็นอาจารย์เชฟช่วยมาเพิ่มเติมนะฮะสำหรับการฝากขายที่มันเคยออกข้อสอบในเรื่องของการฝากขายรับฝากขายต้องมี keyword ยังไงครับ
ต้องตรวจสัญญา เรื่องหลักเลย สินค้านะคะทุกท่านต้องอ่านโจทย์ดีๆนะ มันจะมีสองด้าน ด้านแรกก็คือด้านของการฝากขาย ฝากขายใครฝากใครคะ
คุณตีโจยแตกก่อนนะจะบอกฝากขายเราฝากเขาหรือเขาฝากเราต้องอ่านดีๆนะ
แล้วตอบอย่างนี้
และส่วนใหญ่ข้อสอบมันออกมาทั้งสองอันเลย
สองข้อสองขา
แล้วเราจับมันถูกไหม
ฝากขายใครใครฝากใคร
เราฝากเขาหรือเขาฝากเรา ก็เป็นได้สองอันเรา
ไม่ คำว่าฝากขายคำเนี้ย
เราฝากเขาขาย
ฝากขายปุ๊บคำว่าฝากขายนะ คือเราเอาสินค้าของเราไปฝากคนอื่นขาย แปลว่าตอนนี้ค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้นที่ตัวสินค้า คือสินค้าตรงนี้มันจะยังไม่ถูกนับรวมเป็นสินค้าคงเหลือของกิจการ